สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้7ดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยดีวิถีไทยประจำวันอาทิตย์ที่ 7 เม.ย. 2567 ถ่ายทอดสดทางช่อง PPTV หมายเลข 36 ถ่ายทอดสดเวลา 12:15 น.ถึงเวลา 14:15 น.คู่มวยทำการถ่ายทอดสดมีกันหมด 4 คู่ คู่ที่ 1 การสดเป็นการพบร่างทางด้านโชคทวีวีระนาถยิมพบกับทางด้านแทนไทยธนพลรีสอร์ทต่อเวทน้ำหนัก 110 ปอนด์คู่ที่ 2 การสดเป็นการพบร่างทางด้านเสือจันทร์สออิสระโชติพบกับทางด้านพลอยมงคลจอเมืองศรีต่อเวทน้ำหนัก 110 ปอนด์คู่ที่ 3 การสดเป็นรองคู่เอกเป็นการพบร่างทางด้านชาติพิชิตสอสอต้อย8ริ้วพบกับทางด้านอนันตชัยสิงห์โหดยิมต่อเวทน้ำหนัก 113 ปอนด์ คู่ที่ 4 การสดเป็นคู่เอกเป็นการพบร่างทางด้านยางดำจิตเมืองนนท์พบกับทางด้านบินลาดินแสงมรกตต่อเวทน้ำหนัก 123 ปอนด์ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์วิจารณ์ผมขอฝากผู้สนับสนุนนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยไม่มีเวลาไปหน้าตู้หรือเข้าสนามผมขอแนะนำพักยก 24 มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ปสำหรับสมาชิกท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์เข้าสอบถามทุกคนได้สมาชิกอย่าลืมนะเวลาแอดไลน์เพื่อนสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปที่ @pk24 พักยก PK24 การเงินมั่นคง 100% ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปอย่าลืมบอกมวยตู้ช่อง7ดาวแนะนำมาพักยกระบบออโต้ให้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยก24เท่านั้น เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่ที่1การสดเป็นการพบร่างทางด้านโชคทวีวีระนาถยิมพบกับทางด้านแทนไทยธนพลรีสอร์ทต่อยเวทน้ำหนัก110 ปอนด์ฝ่ายแดงทางด้านโชคทวีวีระนาถยิมอายุ 16 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดพัทลุงสูง 168 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์ทางด้านโชคทวีนะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวจังหวะฝีมือดีเอาครบเครื่องออกได้หลากหลายนะครับจังหวะดักเตะดักแทงทำดีหมัดศอกอ่อยดีเข่าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้จังหวะดันแทงขวางแทงทำดีหัวจิตหัวใจมั่นคง2ไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนด้านชาย6แอดสันป่าตองที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดพลิกแพ้น็อกยกที่3ด้านโชคปีชาอบตปีชาที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ ส่วนฝ่ายเมืองด้านแทนไทยธนพลรีสอร์ทอายุ 19 ปีสูง 160 เซนติเมตรทางด้านแทนไทยนะเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยมวยไฟเตอร์บู๊สู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธนับเตะต่อยหนักแรงหมัดศอกอ่อยรุนแรงมีลูกเตะขาแรงเข่าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงใช้ได้หัวจิตหัวใจสู้ดี ไฟล่าสุดที่ชกไว้ก็ชนะน็อกยกที่1ด้านจอมอำมหิตมนศักดิ์สุพรรณที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตมวยคู่ที่1การสดนะสมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นน้องดาวรุ่งนะครับรูปร่างชกได้สูงได้ลอยฝ่าสภาพร่างกายที่หนุ่มได้สดกว่าซ้อมอยู่กับทีมงานคนจัดอยู่กับทีมงานจิตเมืองนนท์นะครับประเภทมวยสูงยาวครบเครื่องนอกได้ในดีแต่เป็นมวยที่ธาตุมวยและหัวจิตหัวใจดูว่ายังไม่ค่อยมั่นคงโดนหนักโดนแรงคู่ชกเนี่ยมียุบปีย่น กระหนักชงด้านฝ่ายแดงโชคทวีวีและนาฏยิม ถ้าสมาชิกชอบเพศนักชกรุ่นพี่กระดูกการผ่านมวยดีฝ่าอายุมวยมากกันอายุจริงมากกัน3ปีปกติเดินสายอยู่เวทีมวยภูธรเพิ่งจะมาชกที่เวทีมาตรฐานเมืองกรุงเนี่ยให้เห็นเพียงไฟเดียวประเภทมวยไฟเตอร์บูสู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธอาวุธออกได้หนักได้แรงทุกลูกต้นๆครับส่วนไปปลายการยืนระยะเนี่ยเป็นเช่นไรยังไม่เคยเห็นครับเพิ่งมาออกตู้ไว้เพียงไฟเดียวกระหนักชงด้านฝ่ายเงินแทนไทยธนพลรีสอร์ท สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่1ส่วนตัวเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องรูปร่างชกได้สูงได้ลอยฝ่าซ้อมอยู่กับทีมงานคนจัดอย่างด้านโชคทวีวีระนาถยิมถ้าสมาชิกชอบเหมือนกันชอบเหมือนผมนะครับต้นๆขอให้สมาชิกใจเย็นนะครับดูว่าทางด้านโชคทวีเนี่ยโดนหมัดโดนศอกครับโดนเตะขาไม่ออกอาการโดนเตะขาไม่มีสะดุ้งโดนหมัดโดนศอกไม่มีวูบวาบนะครับ เกมไปปลายเนี่ยดูว่าเกมระยะยาวเนี่ยเข่าในทางด้านโชคทวีเนี่ยจะแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าครับจังหวะดันแทงขวางแทงเนี่ยดูดีฝ่าจังหวะฝีมือความเป็นมวยไปปลายเนี่ยดูดีฝ่านะครับประกอบกับหน้าเสือตัวเงินบรรยากาศการเชียร์เนี่ยดูดีฝ่าจะเอาชนะนักชกรุ่นพี่ด้านแทนไทยธนพลรีสอร์ทเป็นแบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่2นะครับคู่ที่2การสดเป็นการพบร่างทางด้านเสือจันทร์สออิสระโชติพบกับทางด้านพลอยมงคลจอเมืองศรีต่อยเวทน้ำหนัก110 ปอนด์ฝ่ายแดงนะไปทางด้านเสือจันทร์สออิสระโชติหรือด้านเสือจันทร์ช้างมหาราชอายุ17 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดสงขลาสูง167 เซนติเมตร ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยแสนสุขบ้านมวยไทยยิมทางด้านเสือจันทร์นะเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยมวยฝีมือหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธออกได้หลากหลายคล่องแคล่วนะเตะต่อยหนักแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำดีแข้งหน้าซ้ายเนี่ยออกดีหมัดศอกออกดีครับเหลี่ยมตัวดีเหลี่ยมหักเหลี่ยมเททำดีเข่าในปั้มรัดมัดตีดีศอกประชิดออกดีหัวจิตใจมั่นคง สองไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่1ด้านเขี้ยวพยัคฆ์จ่าหมายมวยไทยที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดนะพลิกชนะคะแนนด้านก้องมีชัยววันนิมิตที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ส่วนฝ่ายเมืองด้านพลอยมงคลจอเมืองศรีอายุ18 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดสุรินทร์สูง165 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยจอเมืองศรีทางด้านพลอยมงคลนะเป็นมวยถนัดขวาอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดีกล้าแรกกล้าสวนขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธเตะหนักต่อยแรงมีลูกเตะขางแรงเข่าในเนี่ยล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะปอดใหญ่ปลาแรงบูสู้ดุดันเย็น5ยกหัวจิตหัวใจสู้ดี สองไฟล่าสุดก็มีแพ้น็อกยกที่5ทางด้านก้องมีชัยววันนิมิตที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดชนะน็อกยกที่3ด้านกำไรหยกเล็กส่วนอาหารปีกไม้ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นน้องรูปร่างชกได้สูงได้ลอยกันนิดหน่อยนะครับประเภทมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเก็บกันบังโต้เก่งครับแข้งหน้าเนี่ยออกได้ดีทั้งแข้งซ้ายและแข้งขวานะครับหมัดศอกเนี่ยออกได้ดีแต่เป็นมวยที่ธาตุมวยหัวจิตหัวใจดูว่ายังไม่มั่นคงโดนบทโดนเบียดโดนอาวุธแรงๆเนี่ยมียุบมีย่นมียอมกนักชกด้านฝ่ายแดงเสือจันทร์สออิสระโชติ ถ้าสมาชิกชอบเพศนักชกรุ่นพี่นะครับอายุจริงมากกัน2ปีนะประเภทมวยอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดีเตะต่อยหนักแรงครับมีลูกเตะขาแรงๆเข่าในเนี่ยปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงการยืนไร้ปลายมั่นคงหัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดีก็นักชกด้านฝ่ายเงินพลอยมงคลจอเมืองศรี สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่2นะสมาชิกส่วนตัวเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องรูปร่างชกได้สูงได้ลอยฝ่ากันเห็นนะครับฝ่ากันนิดหน่อยนะครับอย่างด้านเสือจันทร์สออิสระโชติดูว่าต้นๆเนี่ยถ้าเกิดทนลูกหนักลูกแรงของคู่ชกได้นะครับโดนหมัดไม่ออกอาการโดนเตะขาไม่มีสะดุ้งนะครับดูว่าเกมระยะยาวเนี่ย ไปปลายนะครับดูว่าจังหวะฝีมือความหลากหลายความรวดเร็วของวุฒิทางด้านเสือจันเนี่ยจะออกได้ดูดีฝ่านะครับจังหวะตั้งรับจับทางเนี่ยดูดีฝ่าเกมการชกเนี่ยมองว่าแก้เกมง่ายฝ่านะครับ ความเป็นมวยไปปลายเนี่ยดูดีฝ่านะครับจะเอาชนะพลอยมงคลจอเมืองศรีเป็นแบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่3นะครับคู่ที่3เป็นรองคู่เอกเป็นการพบร่างทางด้านชาติพิชิตสอสอต้อย8ริ้วพบกับทางด้านอนันตชัยสิงห์โหดยิมต่อเวทน้ำหนัก113ปอนด์ ฝ่ายแดงนะทางด้านชาติพิชิตสอสอต้อย8ริ้วถึงด้านชาติพิชิตบ้านเจริญสุขอายุ25ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดนครราชสีมาสูง160เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวย BCK บวกสสต้อย8ริ้วทางด้านชาติพิชิตนะเป็นมวยถนัดขวาอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธนะเตะต่อยหนักแรงมีลูกเตะขาแรงๆศอกดักศอกสวนเนี่ยกล้าแรกกล้าฟันเข่าในเนี่ยล็อกรัดมาตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนับศอกรับชิดออกดีๆหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกฮึดตลอด สองไฟล่าสุดก็มีพลิกชนะคะแนนด้านเพชรปีชาต่อการไฟฟ้าที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมืองแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้คะแนนด้านเหนือธรณีจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ ส่วนฝ่ายเมืองนะเป็นทางด้านอนันตชัยสิงห์โหดยิมหนึ่งด้านอนันตชัยสอจิตประเสริฐอายุ23ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดอุบลราชธานีสูง170เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอจิตประเสริฐทางด้านอนันตชัยนะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวทรงมวยมวยฝีมือผสมเข้าอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธออกได้หลากหลายนอกได้ในดีวงนอกนะครับมีเตะขวาต่อยขวาจังหวะดักเตะดักแทงนะมีหมัดศอกอ่อยรุนแรงเข้าในปั้มรัดมัดตีดีจังหวะดันแทงขวางแทงก็ทำให้ดีหัวจิตใจมั่นคง สองไฟล่าสุดก็มีพลิกชนะน็อกยุ้ยสิ่งด้านโกไรแอดออุดรที่เวทีมวยนาชาติรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดนะแพ้คะแนนทางด้านขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่ที่เวทีมวยราชดำเนิน มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นพี่เก่าเกมนะครับกระดูกการผ่านมวยดีนะครับอายุมวยมากกันอายุจริงมากกัน2ปีชกที่เวที จิตเมืองนนท์เนี่ยประจำสม่ำเสมอนะครับประเภทมวยไฟเตอร์บูสู้ดีกล้าแลกกล้าสวนเตะต่อยหนักแรงครับศอกดักศอกสวนเนี่ยกล้าแลกกล้าฟันมาศอกอ่อยรุนแรงมีลูกเตะขาแรงหัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดีการยืนไร้ปลายมั่นคงกนักชกด้านฝ่ายแดงชาติพิชิตสอสอต้อย8ริ้ว ถ้าสมาชิกชอบเพศนักชกรุ่นน้องนะครับสภาพร่างกายเนี่ยหนุ่มสดฝ่ารูปร่างชกเนี่ยได้สูงได้ลอยกันเห็นเลยครับหลังจากหยุดหายจากเวทีมาตรฐานเมืองกรุงเนี่ยไป3ปีฝ่านะครับแล้วกลับมาชกเนี่ยปี66เนี่ยชกไว้3ไฟนะครับ แล้วก็หลังจากปี66เนี่ยตั้งแต่ปลายปีนะครับยังไม่ได้ชกเลยแล้วก็ถ้าจะกลับมาชกไฟแรกเนี่ยก็กลับมาชกในรอบร่วม4เดือนนะครับประเภทมวยสูงยาวอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธจะมีทุกลูกครับนอกได้ในดีอาวุธเนี่ยออกได้หลากหลาย แต่ตัวนักมวยเองเนี่ยชกมาตรฐานเอาแน่เอานอนไหมครับบางไฟเนี่ยก็มาชกดีครับบางไฟก็มาชกไม่ดีแล้วก็การยืนรับไปปลายเนี่ยก็มียุบมีย่นนะครับโดนบทโดนเบียดมียุบมีย่นมียอมแล้วก็เพิ่งมาชกที่เวทีมวย จิตเมืองนนท์ไฟเนี่ยเป็นไฟแรกนะครับกระดักชงด้านฝ่ายน้ำเงินอนันตชัยสิงห์โคตรยิม สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่ที่3เนี่ย ส่วนตัวเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องนะครับรูปร่างชกได้สูงได้ลอยกันเห็นเลยครับอย่างด้านอนันตชัยสิงห์โคตรยิมดูว่าต้นๆนะครับ ดูว่าต้นๆเนี่ยทางด้านอนันตชัยนะครับทนลูกหนักลูกแรงของคู่ชกได้นะครับโดนหมัดไม่ออกการโดนเตะขาไม่มีสะดุ้งนะครับไม่พลาดโดนนับโดนน็อกก่อนดูว่าไปปลายนะครับมวยที่รูปร่างชกเนี่ยได้สูงที่ลอยกันเห็นเลยครับอย่างด้านอนันตชัยขอให้ชกให้ถูกวิธีนะครับเดินเปิด ขอให้ชกให้ถูกวิธีนะครับเดินเปิดเกมถึงตัวตลอดครับบล็อกหมัดบล็อกศอกครับใช้รูปร่างได้เปรียบครับเดินแทงขวางแทงเดินบทเดินเบียดแลกอาวุธไปแล้วดูว่าน่าจะดีฝ่าครับแล้วก็ไม่ถอดใจไม่กลัวนักชกรุ่นพี่เนี่ยดูดีฝ่าแน่จะเอาชนะชาติพิชิตสอสอต้อย8ริ้วเป็นไปแบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่4นะครับคู่ที่4การสดเนี่ยเป็นคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านยางดำจิตเมืองนนท์พบกับทางด้านบินลาดินแสงมรกตต่อยเวทน้ำหนัก123ปอนด์ฝ่ายแดงนะทางด้านยางดำจิตเมืองนนท์หรือด้านยางดำพุ่มพันม่วงอายุ24ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดตากสูง165เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์ทางด้านยางดำนะเป็นมวยถนัดซ้ายจังหวะฝีมือดีเอาครบเครื่องเก่าเกมครับอาวุธออกได้หลากหลายหนักแรงทุกลูก อาวุธเนี่ยออกได้หลากหลายหนักแรงทุกลูกนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายจังหวะดักเตะดักแทงไม่ดีศอกดักศอกสวนเนี่ยออกได้แม่นออกได้คมมีลูกเตะขาแรงๆเข่าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงนะดีศอกรับประชิดออกได้รวดเร็วอันตรายหัวจิตหัวใจสู้ดีสองไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนด้านเมดัส คอนตาเซ่รายการวันแชมเปี้ยนชิพที่เวทีมวยลุมพินีแล้วก็ไฟล่าสุดนะแพ้น็อกด้วยหนึ่งด้านรามาคารออนดาสนะครับนักชกวัยเพียง16ปีที่รายการวันแชมเปี้ยนชิพที่เวทีมวยลุมพินี ส่วนฝ่ายเมืองนะเป็นทางด้านบินลาดินแสงมรกตหรือด้านบินลาดินสิทธิ์ชาตรีอายุ 24 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดบุรีรัมย์สูง 163 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยแสงมรกตทางด้านบินลาดินนะเป็นมวยถนัดขวาอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดีกล้าแรกกล้าสวนอาวุธออกได้หนักได้แรงทุกลูกครับเตะต่อยหนักแรงมาสอรุนแรงมีลูกเตะขาแรงเข่าในเนี่ยปั๊มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงนะปอดใหญ่ปลายแรงบู๊สู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธหัวจิตหัวใจสู้ดีสองไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนด้านศักดิ์เล็กเกียรติทรงฤทธิ์ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดนะชนะคะแนนด้านเพชรศรีนินตอคงอินแบบดูว่าอาวุธเนี่ยไม่ชนะครับแต่บรรยากาศพาไปที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศ นักมวยนะครับถนัดซ้ายนะครับทรงมวยทางมวยมวยถนัดซ้ายเก่าเกมนะครับอาวุธออกได้หลากหลายหนักแรงทุกลูกนะครับศอกดักศอกสวนได้ออกได้แม่นออกได้คมซ้อมอยู่กับทีมงานคนจัดครับทางด้านทีมงานจิตเมืองนนท์หลังจากไปต่อยรายการวันแชมเปี้ยนชิพนะครับ ในรูปแบบมวยไทย3ยกนวมเล็กนะครับชกทั้งหมด4ไฟเนี่ยแพ้รวดเลยนะครับไม่ประสบความสำเร็จครับ ก็เลยกลับมาทำฟอร์มในรูปแบบมวยไทย5ยกใหม่นะครับกระนักชงด้านควายแดงยางดำจิตเมืองนนท์ ถ้าสมาชิกชอบประเภทมวยอาวุธครบเครื่องนะบูสู้ดีขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธเตะต่อยหนักแรงมาสออ่อยรุนแรงจุดเด่นมวยเข่าในล็อกรัดมัด ล็อกรัดนะมัดตีดีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลาแรงการยืนได้ปลายมั่นคงกระนักชงด้านฝ่ายเงินนะบินลาดินแสงมรกต ก่อนที่ผมทำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ผมจะเล่าคร่าวๆนะสมาชิกมวยคู่นี้เคยเจอกันมาทั้งหมด3ไฟต์นะครับเป็นทางด้านยางดำเนี่ยเอาชนะคะแนนได้1ไฟต์แล้วก็ชนะน็อก1ไฟต์ส่วนทางด้านบินลาดินเอาชนะคะแนนลงมาได้1ไฟต์ครับไฟต์ล่าสุดทั้งคู่เจอกันเนี่ยเจอตั้งแต่ต้นปี66นะครับเมื่อวันที่19เดือน2ปี2566เป็นทางด้านยางดำเอาชนะน็อกลงมาได้ในยกที่4นะไฟต์ล่าสุดที่เจอกัน สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่4นะสมาชิกมวยคู่นี้ประเภทมวยเก่าเกมอาวุธออกที่หนักที่แรงทุกคู่นะครับส่วนตัวเลือกชอบ แล้วก็แนะนำนะให้สมาชิกเข้าไปก่อนครับทางด้านยางดำจิตเมืองนนท์ดูว่าต้นๆเนี่ยจังหวะฝีมือดีฝ่าอาวุธวงนอกเนี่ยออกได้หลากหลายรวดเร็วกว่านะครับทรงมวยทางมวยมวยถนัดซ้ายด้วยครับต้นๆเนี่ยจังหวะต่อยหมัดเตะขาฟันศอกลุ้นนับลุ้นน็อกก่อนได้เกมไปปลายเนี่ยปะทะบทเบียดแล้ววุบไปแล้วทางด้านยางดำนะครับไม่ยุบไม่ย่นไม่แผ่วปลายนะครับสู้เข่าวงในได้นะครับ ดูดีฝ่าแน่ประกอบกับบรรยากาศที่มุมบรรยากาศในเวทีเนี่ยดูดีฝ่าแน่จะย้ำแค้นเอาชนะบิลาดินแสงมรกตไปได้แบบสนุก การวิเคราะห์วิจารณ์ทั้ง4คู่จบลงแล้วสมาชิกผมจะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ให้สมาชิกฟังนะครับ คู่ที่1การสดผมเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องสภาพร่างกายหนุ่มสดฝ่าซ้อมทีมงานคนจัดอย่างด้านโชคทวีวีและนาดยิมนะครับต้นๆไม่พลาดโดนนับโดนน็อกไปปลายดูดีฝ่าจะชนะแทนไทยธนพลรีสอร์ทเป็นแบบสนุกคู่ที่2นะครับเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องด้านเสือจันสออิสระโชติครับดูว่าจังหวะฝีมือความเป็นมวยความหลากหลายของวุฒิเนี่ยดูดีฝ่าครับไปปลายไม่ยุบไม่ย่นดูดีฝ่าจะชนะพลอยมงคลจอเมืองศรีเป็นแบบสนุก คู่ที่3นับเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องครับรูปร่างชกในที่สูงด้วยรอยกันเห็น อย่างด้านอนันตชัยสิงห์โหดยิมนับต้นไม่พลาดโดนนับโดนน็อกไปปลายเนี่ยดูดีฝ่าจะชนะชาติพิสอสอต้อยแปดริ้ว คู่ที่4ขาสดเลือกชอบทางด้านนักชกเจ้าถิ่นครับทางด้านยางดำจิตเมืองนนท์ครับดูว่าต้นๆจังหวะฝีมือดีฝ่าครับไปปลายมียุบไม่ย่นดูดีฝ่าจะชนะบิลาดินแสงมรกตเป็นไปแบบสนุก